สลามอะลัยกุมน้องๆนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนนะครับ พบกับคุณครูมุสลิมีนเจ๊หลงในรายวิชาภาษาอังกฤษ unit ที่ หก นะครับวันนี้อ่า unit ที่ หนึ่ง นะครับ lesson ที่ หก วันนี้ lesson หก แล้วนะครับ This is English class and today is lesson six อ่า Now if you're ready, let's go. อ่าถ้าเราพร้อมแล้วก็ไปกันเลยนะครับ นี่นะครับก่อนอื่นเราก็ไปทบทวนนะครับคำศัพท์นะครับ This is the vocabulary from lesson five จากบทที่ ห้า นะครับ ซึ่งบทที่ ห้า เนี่ยเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเป็นเป็นเรื่องราวนะครับ เป็นเหมือนกับเรื่องสั้นนะครับของของเด็กนักเรียนในห้องนะครับจะมีคำศัพท์อะไรบ้าง The first one is time capsule. Time capsule. What does it mean? แปลว่าอะไรครับ The meaning is แคปซูลเวลานั่นเองครับ The second one คำที่สองนะครับ people people ก็คือแปลว่าผู้คนนะครับ หรือว่าประชาชนก็ได้นะครับ The third one คำที่สาม exciting exciting นะครับ แปลว่าน่าตื่นเต้นนะครับ น่าตื่นเต้น Next คำถัดไปนะครับ dig dig แปลว่าขุดนะครับ Next put put แปลว่าวางนะครับ แปลว่าใส่แปลว่าวางก็ได้นะครับอ่ะ The next ground ground แปลว่าพื้นนะครับ หรือว่าพื้นพื้นดินนะครับอ่า the seven คำที่เจ็ดนะครับ ancient ancient เป็น adjective นะครับ เป็นคำคุณศัพท์นะครับ แปลว่าโบราณนะครับ ที่โบราณนะครับ และ number eight นะครับ pull แปลว่าดึงนะครับ and the last one ข้อสุดท้ายนะครับ laugh คำนี้นะครับสะกดด้วย gh ก็จริงแต่ว่ามันอ่านนะครับจะสะกดเป็น laugh laugh แปลว่าหัวเราะนะครับอ่านี่คือ this is all of vocabulary from lesson five นะครับ นี่คือคำศัพท์จากบทที่ ห้า นะครับ มาทบทวนก่อนที่จะเริ่มเรียนนะครับใน lesson six นะครับ ทีนี้เราไปย้อนดูนะครับเรื่องราวใน lesson five อีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราจะเอาเรื่องราวนะครับจาก lesson ตรงนี้เนี่ยมาใช้นะครับในการตอบคำถามในการทำฝึกนะครับใน lesson sixนะครับ ทีนี้มาดู the time capsule ชื่อของมันก็คือแคปซูลบอกเวลานะครับ อันนี้หัวข้อที่หนึ่งวันก่อนเราตอบแล้วนะครับว่าเรื่องราวตรงนี้เกี่ยวกับ โปรเจกต์นะครับ They are doing a project นะครับพวกเขากำลังทำโปรเจกต์ขึ้นมานะครับ นี่มาดู paragraph แรกนะครับ The first paragraph นะครับเขาพูดถึง The fifth grade class is making a time capsule ก็คือนักเรียนชั้นป ห้า กำลังสร้างนะครับแคปซูลเวลาของตัวเองนะครับ They are putting things in a box to show people in the future what um, พวกเขานะครับกำลังวางกำลังใส่นะครับสิ่งของต่างๆ ลงไปในกล่องนะครับ ซึ่งเป็นกล่องแคปซูลบอกเวลาเมื่อกี้นะครับ เพื่อที่จะไปโชว์นะครับให้กับคนที่ในอนาคตนะครับได้รู้นะครับว่า what they like, what they eat and what they do นะครับโชว์ว่าในสิ่งที่เขาชอบคืออะไร ในสิ่งที่เขากินคืออะไร แล้วก็สิ่งที่เขาทำนะครับ It's a really exciting project นะครับมันเป็นกิจกรรมนะครับ เป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจ น่าตื่นเต้นมากนะครับ ทีนี้ paragraph ที่สองนะครับ พูดว่า Now the students are digging ตอนนี้นักเรียนก็กำลังขุดอยู่นะครับ They're putting their time capsule in the ground พวกเขากำลังวางนะครับแคปซูลบอกเวลาลงบนพื้นนะครับ What's that? Rachel says นะครับ นั่นอะไร Rachel พูดขึ้นมานะครับ I think it's a time capsule from the past. ฉันคิดว่ามันเป็นแคปซูลบอกเวลาจากในอดีตขณะที่พวกเขากำลังขุดอยู่ เพื่อที่จะฝังของตัวเองนะครับ เขาก็ไปเจอแคปซูลบอกเวลาของคนอื่นนะครับ ที่ฝังไปแล้วนะครับ ที่ฝังไปแล้วนะครับ ทีนี้พารากราฟสุดท้ายนะครับก็ wow an ancient necklace and earrings ว้าวมันมีสร้อยคอนะครับสร้อยคอโบราณหนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็มีต่างหูด้วยนะครับ earrings Lucy pulls out a cell phone Lucy ก็เอามือถือออกมานะครับ A cell phone อ่าด้วยความตกใจก็พูดขึ้นมาว่า เอ้าโทรศัพท์เหรอนี่ That isn't old มันยังไม่เก่าเลย โทรศัพท์มันยังไม่ได้เก่านะครับ Whose is it? มันเป็นของใคร Petra, Eric and Andy are in the sixth grade อ่าแล้วก็มันมีตัวละคร สาม คนนะครับซึ่งเดินผ่านมานะครับ ชื่อว่า Petra, Eric and Andy นะครับ ซึ่งพวกเขาเนี่ยอยู่ชั้นป หก นะครับ they they are laughing พวกเขาก็หัวเราะนะครับ หัวเราะนะครับ It's mine, Eric says นะครับ มันเป็นของฉันเองนะครับ ผู้ชายคนที่ชื่อ Eric บอกนะครับอ่า That necklace is his แล้วก็สร้อยนั้นอ่ะเป็นของเขาอ่าก็คือชี้ไปที่เพื่อนที่อยู่ข้างๆนะครับ And those earrings are hers ส่วนต่างหูนั่นเป็นของหล่อนอ่าชี้ก็ชี้ไปที่เพื่อนที่อยู่เพื่อนเพื่อนผู้หญิงที่อยู่ข้างๆ อีกคนหนึ่งนะครับ Old time capsule from last year ก็คือ Time capsule นั่นน่ะมาจากเป็นของพวกเราก็คือมาจากปีที่แล้วนะครับ เป็นของพวกเราเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็ปีแล้วเขาก็ทำกิจกรรมนี้เหมือนกัน ก็นักเรียนป .ห้า ของปีนี้ก็ขุดเจอขึ้นมานะครับอ่านี่คือเป็นเรื่องราวนะ This is the story from lesson five นะครับนี่คือเป็นเรื่องราวจาก lesson five นะครับ ทีนี้เรามาทำแบบฝึกหัดกันนะครับ จะเป็นแบบฝึกหัดที่อยู่ในหนังสือนะครับ lesson six นะครับ ทีนี้ข้อสองใหญ่นะครับมาดูเออเขาบอกว่า write the sentences to make them true นะครับ write the sentences to make them true ให้เขียนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประโยคนะครับ เพื่อแก้ให้มันเป็นเป็นจริงนะครับ ประโยคที่เขาให้มานะครับ เป็นประโยคที่ผิดนะครับ ที่มีความหมายผิดนะครับไปจากเรื่อง ความหมายมันผิดไปจากเรื่องนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราดูว่ามันผิดตรงไหน แล้วเราแก้ให้มันถูกนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับเขาบอกว่า A time capsule is for people from the past to find เขาบอกว่าแคปซูลบอกเวลาเนี่ยสำหรับคนสำหรับคนในอดีตเพื่อที่จะหามันนะครับสำหรับคนในอดีตตามหานะครับ ไว้ตามหานะครับเออใช่ไหมฝังเพื่อให้คนในอดีตตามหา ไม่ใช่นะครับ ผิดที่สำหรับคนในอดีตนะครับ ไม่ใช่นะครับ จริงๆแล้วคำตอบที่ที่ถูกต้องคือ ให้คนในอนาคตนะครับขุดเจอ ให้คนในอนาคตหาตามหานะครับดังนั้นเราก็แก้เป็น A time capsule is for people แคปซูลบอกเวลาเนี่ยสำหรับคนสำหรับผู้คน in the future to find สำหรับคนในอนาคตตามหามันนะครับไฟล์ตัวดีนะครับครูพิมพ์ผิดนะครับทีนี้ข้อสอง The cell phone is Andy's นะครับเขาบอกว่า cell phone เนี่ยเป็นของ Andy นะครับอ๋อใช่ไหมเป็นของ Andy ใช่ไหมผิดตรงไหนผิดตรง cell phone หรือผิดตรง Andy เราก็ไปดูในเนื้อหาอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็แก้ให้มันถูกข้อที่สาม The time capsule they find is very old อ่าเขาบอกว่าแคปซูลบอกเวลาที่พวกเขาหาเนี่ยเก่ามากๆนะครับ very old เก่ามากๆใช่ไหมแคปซูลบอกเวลาเก่ามากใช่ไหมโอ้ถ้าไม่ใช่นะอะไรที่ที่มันเก่ามากนะครับอะไรที่มันเก่ามากอ่ะลองหาแล้วก็มันผิดตรงไหนแล้วก็ลองแก้ใหม่นะครับอ่าเสร็จแล้วสามก็สามใหญ่นะครับก็ให้เรานะครับ write writing time complete the idea map about your family's time capsule capsule นะครับก็คือให้เราเขียนนะครับอะไรก็ได้นะครับที่เกี่ยวกับ <coughs> สิ่งที่ครอบครัวของเรานะครับเพื่อที่จะใส่ในแคปซูลบอกเวลานะครับของครอบครัวเรานะครับ ก็จะมีหัวข้อกำหนดมาให้นะครับหัวข้อแรก clothes clothes ก็คือเสื้อผ้านะครับ เราจะใส่เสื้อผ้าอะไรลงไปในแคปซูลแล้วก็แล้วแต่เรานะครับพวกเสื้อผ้า ยกตัวอย่างเช่นครูจะใส่เป็นอ่าอ่าส่วนอันที่สองนะครับก็คือ food food ก็คืออาหารนะครับ แล้วก็อันที่สาม music music ก็คือดนตรีนะครับ แล้วก็ personal อ่า possession นะครับก็คือของส่วนตัวนะครับของส่วนตัว อย่าง clothes เนี่ยครูจะครูจะใส่เช่นจะใส่ shoes อ่านี่ก็ได้นะครับ หรือจะใส่อย่างอื่นก็ได้แล้วแต่นักเรียนนะครับ food ก็คิดมาเลยนะครับว่าอาหารอะไรอ่าหรือหรือของของส่วนตัวของใช้ส่วนตัวอื่นๆนะครับ music ตรงนี้ก็อาจจะเป็นเครื่องดนตรีหรือว่าชื่อเพลงก็ได้นะครับตรงนี้ทีนี้หลังจากที่เราเขียนลงไปในในผังตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผังละหนึ่งข้อนะครับหนึ่งอย่างแล้วกันนะครับ เขียนไม่ต้องเยอะ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็เอาคำเมื่อกี้มาเขียนเป็นความเรียงอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือ my family's time capsule has นะครับแคปซูลบอกเวลาของครอบครัวของฉันมีอ่ามีอะไรบ้างยกตัวอย่างนะครับอย่างที่บอกว่า shoes drums ไม้ตีกลอง แล้วก็อะไรก็ได้นะครับอื่นๆแล้วก็เขียนมานะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะจบข้อสุดท้ายให้ให้เราเขียน and ด้วยนะครับ and ตามด้วยสิ่งของอันสุดท้ายนะครับอ่านะครับ ประมาณนี้นะครับอ่าครับอ่าคำนี้นะครับ lesson นี้ก็ไม่มีแบบแบบฝึกหัดนะครับ ในหนังสือแบบฝึกหัดไม่มีนะครับ ให้ทำเฉพาะในหนังสือเรียนนะครับ ในหนังสือเรียนอ่ะนะครับสำหรับคาบนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ See you again at lesson seven lesson seven bye.